สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็มาพบกันเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับสำหรับเรื่องเลขยกกำลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวัตถุประสงค์ในการเรียนในวันนี้ของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ วัตถุประสงค์ในวันนี้นะครับของเราก็จะมี ใช้บทนิยามและทฤษฎีบทของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะในการแก้ปัญหานะครับก็จะมีแค่ ข้อเดียวนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ในวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะครับก็บทนิยาม 5 ของเราเขาบอกว่าให้ a เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1นะครับ n ของเรานี่คือเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1นะคุณครูขอย้ำตรงนี้ด้วยนะครับถ้า a มีรากที่ n แล้ว a ยกกำลัง1ส่วน n จะเท่ากับกรณที่ n ของ a นะครับนี่คือบทนิยาม 5 ของเราก็จะมีข้อพึงระวังอยู่นิดนึงนะครับก็คือถ้าในกรณีที่ a ของเรามากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับแล้วเราก็จะหาค่าของ a ยกกำลัง1ส่วน n นี่ได้เสมอนะคุณครูขอยกตัวอย่างนิดนึงให้พวกเราดูนะครับอย่างเช่น 16 ยกกำลัง1ส่วน2นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจากบทนิยามเราก็จะได้เป็นกรณที่2ของ16นะครับซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ4นั่นเองอันนี้เนี่ยนะครับกรณของเราเนี่ยเป็นจำนวนคู่นะครับก็คือกรณที่2ขอยกตัวอย่างกรณที่เป็น จำนวนคี่บ้างอย่างเช่น 27 ยกกำลัง1ส่วน3นะครับก็จะเท่ากับ กรณที่3ของ27นะครับกรณที่3ของ27ก็จะมีค่าเท่ากับ3นั่นเองครับนักเรียนเห็นไหมครับถ้า a ของเรามีค่ามากกว่าเท่ากับ0เนี่ยเราจะสามารถ หา a ยกกำลัง1ส่วน n ได้เสมอแต่ถ้า a ของเรานะครับน้อยกว่า0เนี่ยเราจะหา a ยกกำลัง1ส่วน n ได้เฉพาะกรณีที่ n ของเราเนี่ยเป็นจำนวนคี่เท่านั้นเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะ เช่นลบ64ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะ จากบทนิยามเราก็จะได้เท่ากับกรณที่3ของลบ64นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหาเราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะก็จะเท่ากับลบ4นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูขอสรุปสั้นๆนะว่าถ้า a เรามากกว่าเท่ากับ0เนี่ยเราจะสามารถหา a ยกกำลัง1ส่วน n ได้เสมอแต่ถ้าเกิดว่า a ของเราน้อยกว่า0เนี่ยเราจะหาได้กรณีเดียวก็คือ n เป็นจำนวนคี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบทนิยาม6แล้วนะครับ บทนิยาม6เขาว่าไงเอ่ยให้ a เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับ0นะครับและ r เป็นจำนวนตรรกยะที่ r เท่ากับ p ส่วนด้วย q นะครับโดย p และ q เป็นจำนวนเต็มนะครับซึ่ง q ของเราเนี่ยจะต้องมากกว่า0นะครับและหรมของ p และ q เป็น1นะครับ ถ้า a ยกกำลัง1ส่วน q เป็นจำนวนจริงแล้วนะครับเราก็จะได้ว่า a ยกกำลัง r เท่ากับ a ยกกำลัง p ส่วนด้วย q เท่ากับ a ยกกำลัง1ส่วน q ทั้งหมดยกกำลัง p ข้อพึงระวังในนี้นะครับก็คือตรงส่วนนี้ผมว่าไงบ้างหรมของ p และ q เป็น1ตรงส่วนนี้หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่า p และ q เนี่ยต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เป็นประการสำคัญด้วย ประการที่2ก็คือ a ยกกำลัง1ส่วน q นี้จะต้องเป็นจำนวนจริงก่อนคุณครูขอพูดถึง pq มีหรมเป็น1ก่อนนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างให้ดูเลยกัน2ส่วน3อย่างนี้นะครับเราถือว่าเป็น เศษส่วนอย่างต่ำแล้วครับแต่คุณครูบอกว่า4ส่วน6นักเรียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมไม่ใช่นะครับเพราะ4กับ6เนี่ยมีหรมเป็น2ครับเพราะถ้าคุณครูเอา2เนี่ยไปหารทั้ง4และ6เนี่ยเราก็จะได้ค่าออกมาเป็น2ส่วน3เพราะฉะนั้น2ส่วน3เนี่ยก็จะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแต่ตัวนี้ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ แล้วตรงส่วนนี้ด้วยต้องพึงระวังนะครับข้อที่2ก็คือ a ยกกำลัง1ส่วน q เนี่ยต้องเป็นจำนวนจริงคุณครูยกตัวอย่างให้พวกเราดูนิดหนึ่งนะครับอย่างเช่น -8 ทั้งหมดยกกำลัง14ส่วน6สิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรต้องดูด้วยก็คือส่วนนี้ครับ อันนี้คือ p กับ q ของครูนะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังไม่ใช่นะครับเพราะ14กับ6นี่มีหรมเป็น ติ๊กตอกติ๊กตอก ดังนั้นเราจึงเอา2หารทั้ง14กับ6เราก็จะได้เป็น-8นะครับทั้งหมดยกกำลัง7ส่วนด้วย3นะครับสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบหรือเช็คทีนึงนะครับก็คือตรงนี้นะ a ยกกำลัง1ส่วน q เนี่ยว่าเป็นจำนวนจริงไหมนะครับครูก็จะตรวจสอบนะ-8ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3ก่อนนะครับ ทั้งหมดยกกำลัง7นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย-8ยกกำลัง ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3นี้ก็คือเราสามารถเขียนได้รูป กรณที่3ของ-8ทั้งหมดยกกำลัง7นะครับ กรณที่3ของ-8ก็คืออะไรก็คือ-2เนาะก็คือจะได้เป็น-2ทั้งหมดยกกำลัง7นะครับเพราะฉะนั้น-2ทั้งหมดยกกำลัง7ก็คือ เท่ากับ-128นะครับ อีกอันนึงนะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะครับอย่างเช่น-9ยกกำลัง3ส่วน2เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ3ส่วน2ตรงนี้เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ข้อนี้เนี่ยเราไม่นิยามนะครับไม่นิยามนะ ทำไมเราถึงไม่นิยามเพราะลบ9ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2นี้นะครับไม่เป็นจำนวนจริงครับนักเรียน ไม่เป็นจำนวนจริงนะครับ ไม่เป็นจำนวนจริง นะครับเพราะฉะนั้นตามนี้นะ พอไม่เป็นจำนวนจริงเนี่ยเราก็ไม่นิยามนะครับต้องพึงระวังดีๆนะครับ ประการต่อมานะถ้า a เราเท่ากับ0นะครับถ้า a ตรงนี้ของเรานะครับเป็น0นะ และ r ของเราเนี่ยเป็นจำนวนตรรกยะบวกนะครับ อย่างเช่น0ยกกำลัง r r เป็นจำนวนตรรกยะบวกนะคุณครูขอย้ำแต่มีค่าเท่ากับ0นะครับอันนี้เรานิยามแต่ถ้า r ของครูตรงนี้นะครับเป็นจำนวนตรรกยะลบหรือ0นะครับเราจะไม่นิยาม นะครับ0กำลัง r นะครับเราจะนิยาม กรณีเดียวคือ r เป็นจำนวนตรรกยะนะครับ เป็น จำนวนตรรกยะนะ จำนวนตรรกยะ บวกเท่านั้นนะเราถึงจะนิยามตรงนี้นะครับนักเรียน อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันนะครับนักเรียน เขาว่ายังไงบ้าง จงหา27ยกกำลัง2ส่วน3นะครับเราก็ลองมาดูซิว่า27ยกกำลัง2ส่วน3เนี่ยเมื่อบทนิยามของเราเนี่ยเราจะใช้บทนิยามอะไรได้บ้างนะครับ นั่นก็คือก็จะได้เป็น27เนาะยกกำลัง1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับเราก็มาเช็คดูข้างในตัวนี้เนี่ยว่าหาค่าได้ไหมนะครับสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรจากบทนิยามเราก็หมายถึงว่ากรณที่3ของ27ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ27เราคืออะไร27เราก็คือ3คูณ3คูณ3ก็คือ3ยกกำลัง3นั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือกรณที่3ของ3ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ กรณที่3ของ3ยกกำลัง3เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ3นะครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2ตัวนี้3กำลัง2ของเราก็จะกลายเป็น9นะครับ เรามาดูตัวอย่างนี้กันเลยนะครับนักเรียน จงหาลบ125ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน6เราพิจารณาอะไรเอ่ยเราพิจารณาตรงนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังยังนะครับเพราะอะไร เพราะ2กับ6เขามีหรมเป็น2เพราะฉะนั้นคุณครูก็นำ2ไปหารทั้งเศษและส่วนก็คือไปหาร2กับ6เพราะฉะนั้นเราก็ได้เท่าไหร่ เราก็จะได้เป็น ลบ125ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้เท่าไหร่เราก็จะได้เป็น กรณที่3ของลบ125ลบ125เนี่ยเราสามารถ เปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังได้ยังไง อะไรนะ ก็คือ ลบ5ยกกำลัง3นั่นเองนะครับลบ5ทั้งหมดยกกำลัง3นั่นเองเพราะฉะนั้นจากที่เราเคยเรียนมาแล้วเราก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ยลบ5ใช่ไหมครับนักเรียนเป็นไงบ้าง ที่เราได้ทำตัวอย่างมาไม่ยากเลยนะนักเรียน อ่ะเรามาลองมาดูทฤษฎีบทบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นทฤษฎีบท6นะครับเขาบอกว่าให้ ab เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์นะครับที่ไม่เป็นศูนย์นะและ mn เป็นจำนวนตรรกยะโดยที่ a ยกกำลัง m a ยกกำลัง n และ b ยกกำลัง n เป็นจำนวนจริงเราจะได้ว่าข้อหนึ่งเลย a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n นะครับจะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับส่วนข้อ2ก็คือ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นะครับถ้ากำลังเขาเนี้ยเราก็จะกำลังมาคูณกันนะครับนักเรียนส่วนข้อ3ก็คือ ab ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับเราสามารถกระจายตัวเลขยกกำลังมาเป็น a ยกกำลัง n คูณกับ b ยกกำลัง n ได้นะครับแล้วก็ข้อ4นะครับ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับก็จะเท่ากับก็เช่นเดียวกันครับเรากระจายเลขยกกำลังเนี่ยไปทั้งเศษและส่วนก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n ครับส่วนข้อสุดท้ายเลยของเราก็คือ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลังนะครับตัวนี้นะ ไปนำไปลบกับตัว m นะครับที่เป็นเลขยกกำลังที่อยู่ด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นะครับ สำหรับ ทฤษฎีบท6เนี่ยคุณครูจะไม่พิสูจน์ให้นักเรียนนะครับถ้าใครสนใจก็ไปลองศึกษาหาความรู้ต่อได้นะครับสำหรับข้อนี้นะครับเราลองมาใช้ทฤษฎีบทที่คุณครูกล่าวไปเมื่อกี้นะครับในการ คำนวณตัวอย่างนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง จงเขียน100ทั้งหมดยกกำลัง3/2ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและเลขยกกำลังทุกจำนวนมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนจริงบวกนะครับเราจะทำได้ไงเนาะ100ยกกำลัง3/2นะครับ100เราคืออะไรเอ่ย100คือติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก10กำลัง2ครับนักเรียนทั้งหมดยกกำลัง3/2ตักจากทฤษฎีบทเมื่อกี้เราก็จะได้10ยกกำลังอะไรเอ่ยอันนี้เป็นเลขยกกำลังที่มันซ้อนกันอยู่เนาะก็จะกลายเป็น2คูณกับ3/2นะครับ2คูณกับ3/2นะครับก็คือเป็น6/2นะครับหรือเท่ากับเอาตัวนี้มาหารกันก็ได้เนาะ คุณครูบางท่านบอกว่าใช้การตัดกันนะครับแต่จริงๆแล้วคือเอา2หาร2นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือได้เป็น10กำลัง3นะครับโจทย์เราบอกว่าไงมีเลขยกกำลังทุกจำนวนเป็น จำนวนจริงบวกเพราะฉะนั้น3ก็เป็นจำนวนจริงบวกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ10ยกกำลัง3ของนักเรียนเดี๋ยวเราดูตัวอย่างถัดไปเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เราลองมาดูซิตัวอย่างนี้เนี่ยโจทย์เขาต้องการอะไรหรือเขาถามอะไรนะครับเขาว่าจงเขียน 1,000 ยกกำลัง3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังลบ4ส่วน9ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและเลขยกกำลังทุกจำนวนมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนจริงบวกครับนักเรียน 1,000 นะครับ ยกกำลัง3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังลบ4ส่วน9นะครับ ตัวเลขชี้กำลังซ้อนกันเยอะไปหมดนะครับอ่ะเรามาลองดูซิ 1,000 คืออะไร 1,000 ก็คือ ติ๊กต๊อก10กำลัง3เนี่ยนักเรียน10กำลัง3นะครับส่วน3ส่วน2ตัวยกเลขชี้กำลังตรงนี้นะครับกับลบ4ส่วน9ตัวนี้นะครับเราก็ใช้ทฤษฎีบทเมื่อกี้ของเราเลยนะครับก็จะกลายเป็น3ส่วน2คูณกับลบ4ส่วนด้วย9นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ เอาทั้ง2ตัวนี้คูณกันนะครับเราจะได้เท่าไหร่ล่ะคูณกันก็จะตัวนี้นะครับก็ยังเป็น10กำลัง3ก่อนนะครับ3 4เป็น12ก็จะกลายเป็นลบ12นะเพราะตัวนี้มันคือลบ4หารด้วย2 9 18นะครับนักเรียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังลบ12ส่วนด้วย18ยังนะครับเพราะลบ12กับ18มีหรมคือหรมของเรานะครับก็คือเท่ากับ6นะ เพราะฉะนั้นเราก็นำ6ไปหารทั้งลบ12แล้วก็18เราก็จะได้เป็นลบ2ส่วนด้วย3นะครับเพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังเขาก็จะซ้อนกันอีกแล้วนะครับเลขชี้กำลังของ10นะเพราะฉะนั้นเราก็เอาเลขชี้กำลังเขาไปคูณกันนะครับ คูณกับลบ2ส่วนด้วย3นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ3กับ3ก็จะหารกันได้1นะครับ1คูณกับลบ2ก็จะกลายเป็นลบ2เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะกลายเป็น10กำลังลบ2จบหรือยังสำหรับข้อนี้ ยังสิครับนักเรียน เลขชี้กำลังของเราจะต้อง เป็นจำนวนจริงบวกก่อนนะครับดังนั้นเราก็จะได้เป็น1ส่วนด้วย10กำลัง2นะครับสำหรับข้อนี้ ตัวอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าจงเขียน 8ab กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3นะครับหารด้วย 16a กำลัง2 b กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน4ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเมื่อ a มากกว่า0และก็ b มากกว่า0นะครับนักเรียนเราก็มาลองดูที่ตัว อันนี้เลยนะ8ของเรานี่ก็คืออะไรนะ8ก็คือ2กำลัง3เนาะ แล้วก็ a b กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3นะครับนักเรียนส่วน16ของเราคืออะไร16ของเราก็คือ2กำลัง4นะครับแล้วก็ a กำลัง2แล้วก็ b กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน4นะครับ คุณครูกระจายกำลังตัว1ส่วน3นะครับเข้าไป คูณกับเลขยกกำลังของเราแต่ละตัวเลยเนาะแล้วก็1ส่วน4ตัวนี้ก็กระจายเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น2กำลัง3คูณกับ1ส่วน3ก็คือเป็น1นะเพราะฉะนั้นคุณครูไม่เขียนส่วนตัว a ตัวนี้ก็คือยกกำลัง1ส่วน3นะครับเพราะ1คูณตัวนี้นะ1ของเราเขานั่นเลขยกกำลัง1ก็คูณกับ1ส่วน3ก็จะได้เป็น a ยกกำลัง1ส่วน3ส่วน b ของเราก็จะได้เป็น b ยกกำลัง2ส่วน3นะครับก็คือเอา2ตัวนี้คูณกับ1ส่วน3นั่นเองหารด้วยนะครับ4ตัวนี้คูณกับ1ส่วน4ตัวนี้นะเราก็จะได้เป็น2เหมือนกันนะครับ4คูณกับ1ส่วน4ก็ได้1นะครับส่วน a ตัวนี้ของเราก็ยกกำลัง2ตัวนี้ของเขานะครับคูณกับ1ส่วน4นะครับก็จะได้เป็น2ส่วน4ก็คือ1ส่วน2นะครับส่วน b ก็ยกกำลังเหมือนกันก็คือยกกำลัง1ส่วน2เพราะเลขยกกำลังของ b ตัวนี้เหมือนกับ a นะครับ หาร2นะใน1นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ของเราก็จะได้เป็น a ยกกำลัง1ส่วน3นะครับ ตามทฤษฎีบทของเราเมื่อกี้ก็คือเอาเลขยกกำลัง1ส่วน2ตรงนี้นะไปลบกับ ส่วน3ของ a นะครับส่วน b นะครับครูขออนุญาตคูณแบบนี้แล้วกันนะ b ยกกำลัง2ส่วน3นะครับลบ1ส่วน2นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัว a ยกกำลัง1ส่วน3ลบ1ส่วน2ตัวนี้นะยกกำลัง1ส่วน3ลบ1ส่วน2เนี่ย ตัวนี้มันเป็นเศษส่วนนะครับเราก็หาคอรนอได้เป็น6นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ครูก็ จะได้เป็น a ยกกำลัง ตัวนี้ก็คือ คอรนอของเขาคือ6นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือได้2ลบ3นะ คูณกับ b ตัวนี้ก็ยกกำลังอะไรนะอันนี้ก็คือคอรนอเขาคือ6เหมือนกันตัวนี้ก็จะกลายเป็น4ลบ3นะ เราก็จะได้เป็น a ยกกำลังลบ1ส่วน6นะครับคูณอยู่กับ b ยกกำลัง1ส่วน6นะครับ a นี่ยกกำลังติดลบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้เป็นบวกเขาก็ต้องมาอยู่ด้านล่างเนาะ ผลสุดท้ายของเราก็คือจะได้เป็น b ยกกำลัง1ส่วน6ส่วนด้วย a ยกกำลัง1ส่วน6นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าทั้ง a และ b เนี่ยยกกำลัง1ส่วน6ตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถเขียนทีเดียวเลยได้นะนักเรียนก็จะกลายเป็น b ส่วนด้วย a ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน6นะ เป็นไงบ้างข้อนี้ไม่ยากเลยเนาะ เรามาดูตัวอย่างประยุกต์กันบ้างนะครับนักเรียนว่า มีวิธีการคำนวณหรืออะไรยังไงบ้าง ในเกี่ยวกับเรื่องเลขยกกำลังนะครับพอว่าไงบ้างกำหนดให้ n แทนจำนวนประชากรเมื่อเวลาผ่านไป t ปีโดยที่ n เท่ากับ n 0คูณกับ1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง t นะครับซึ่ง n 0ของเราเนี่ยแทนจำนวนประชากรตอนเริ่มต้นนะครับและ r เนี่ยแทนอัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรต่อปีในพ.ศ. 2559 พบว่าโลกมีประชากรทั้งหมด 7.4 พันล้านคนนะครับถ้าอัตราการเพิ่มของประชากรโลกเป็น 1.13% ต่อปีแล้วในพ.ศ. 2569 โลกจะมีประชากรประมาณเท่าใดนะครับ เรามาดูที่โจทย์ให้อะไรเราบ้างนะครับก็คือโจทย์ให้ n 0เรามาก็คือเริ่มต้นนี้คือเป็น 7.4 พันล้านคนนะครับแล้วอะไรอีก แล้วก็โจทย์ให้ r ของเรามาครับ r ก็คือ 1.13% ก็คือ r ของเราก็คือ 1.13 หารด้วย 100 นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.0113 นะครับ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยก็คือ t ครับ ตั้งแต่ 2559 จนถึง 2569 ก็คือ 10 ปีนะ เพราะฉะนั้นสูตรของเขานี่ครับ ให้มาอยู่นี่ n เท่ากับ n 0คูณกับ1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง t นะครับเพราะฉะนั้น n ของเราก็คือสิ่งที่เราต้องการจะรู้นะครับก็คือ 7.4 นะครับ คูณกับ1บวกกับ 0.11 ไป013นะ0113นะทั้งหมดยกกำลัง10นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ 7.4 คูณกับ 1.0113 ทั้งหมดยกกำลัง10นะครับ อันนี้เนี่ย เราก็เอา 1.0113 เนี่ย คูณกัน10ตัวนะเพราะยกกำลัง10เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าประมาณ 8.3 นะครับพันล้านคนนะครับเพราะฉะนั้น ปีพ.ศ. 2569 เราก็จะมีประชากรประมาณ 8.3 นะครับ พัน ล้าน คนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาดูกันว่า เรา ได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะ มาสรุปเนาะว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้นี่มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คือบทนิยาม5นะครับของเรานั่นเองให้ a เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1นะครับถ้า a มีรากที่ n แล้ว a ยกกำลัง1ส่วน n จะเท่ากับนะครับกรณีที่ n ของ a นะครับอันนี้คือบทนิยาม5ของเรามีอะไรอีกไหม ลองดูซิ บทนิยาม 6 ของเรานั่นเองครับนักเรียน ให้ a เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 และ r เป็นจำนวนตรรกยะที่ r เท่ากับ p ส่วน q โดย p และ q เป็นจำนวนเต็ม ซึ่ง q มากกว่า 0 และหรมของ p และ q เป็น 1 นะครับ ถ้า a ยกกำลัง 1 ส่วน q เป็นจำนวนจริงแล้ว a ยกกำลัง r เท่ากับ a ยกกำลัง p ส่วน q นะครับ เท่ากับ a ยกกำลัง 1 ส่วน q ทั้งหมดยกกำลัง p นะครับ มีอะไรอีกไหมที่เราต้องรู้ อ้าว ทฤษฎีบท 6 ของเรานั่นเองนะครับ ให้ ab เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็น 0 และ mn เป็นจำนวนตรรกยะ โดยที่ a ยกกำลัง m a ยกกำลัง n และ b ยกกำลัง n เป็นจำนวนจริงนะครับ จะได้ว่า ข้อหนึ่ง a ยกกำลัง m คูณกับ a กำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ ข้อ 2 ก็คือ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ ก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นะครับ ข้อ 3 a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ ก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง n คูณกับ b ยกกำลัง n นะครับ ข้อ 4 a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ จะเท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n นะครับนักเรียน แล้วก็ข้อสุดท้ายของเราสำหรับทฤษฎีบท 6 ก็คือข้อ 5 นะครับ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n นะครับ จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n อันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ มีอะไรอีกไหมลองดูซิอ้าว นี่ไงครับ เราใช้บทนิยามนะครับ และก็ทฤษฎีบทของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะในการแก้ปัญหาครับนักเรียน อันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยวันนี้คุณครูก็ยังมี แล้วแบบฝึกหัดให้พวกเราไปลองฝึกทำนั่นเองนะครับ หวังว่าพวกเราคงได้เรียนรู้อะไรนะครับ ไปสำหรับวันนี้นะครับทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นนะครับ แต่วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนรู้ไปด้วยกันกับนักเรียนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีครับ